ฉันจะ
ไม่ไกล
เอ้ย
ไอ้ลุงหลับแล้ว
เฮ้
เนี่ย
ยอย่าทำแบบนี้ เปล่าเปล่า
สนุกไหม
เปล่า
Good.
สูง
อยากทำแบบนี้เอาบอก
ไม่ว่าเราจะ
Very good. Too many friends. You know this color, right? This a yellow, red, blue is green, right?
ทน ไว้เธอ คงไม่ คิดจะกลับ
It's a orange, you know, right?
มา
You know? You know? I think you know. You're clever. Good.
คิดถึงเธออยู่ ยังจำทุกทุก
เฮ้ยอย่าทำแบบนี้อ่อย
Yeah, you can did it.
ทุกทุกอย่างเมื่อไรจะลบ
Oh,
เธอจาก
too many games.
ใจ เธอคงมีวันจะลืม
Too many games is Chinese. Is a trash is done so good. You started you're very nice, yeah. Yeah, you're very nice. He's not so good.
เย้
จบ
So
He don't
so
need a bad talk.
ดื้อเกิน
Bad boy, bad boy.
Who bad boy?
So
ลุงเอฟ bad boy
เขาเห็นเด็กฟันหลอพี่นุ้ยบอ
no.
อ๋อ
กว่าเขาเคี่ยวไม่แปรงฟัน
อ๋อ เอวาแปรงฟันไหมคะ
เป็นผู้ชายไม่ดี
เอวา brush your teeth ไหม
หนูอะฟันสวยป้านุ้ยบอก
You need to
หนูบอกว่าป้านุ้ยบอกว่าเอวาฟันสวยใช่ไหมคะ
clean but
เอวาฟันสวย ผู้ชายในนั้นอะฟันไม่สวย
ป้านุ้ยแอบถ่าย ป้านุ้ยแอบถ่ายผัวเมียคู่นี้ร้องเพลง
ก็นานๆทีอ่ะ แม่นิวจะมานั่งอย่างเงี้ย แล้วนานๆทีไอ้ตัวนี้จะหลับอ่ะ
อันนี้มันร้องยากเนาะใจเป็นนายกายเป็นบ่าวเพลงใหม่ เห็นคนร้องเยอะ เล็กเล็ก The Voice
ไม่ได้ฟัง
ผิดตั้งแต่เริ่มร้องเป็นปะ
Are you like it?
มันเป็นเพลงแบบ แนวแบบ
Like this?
ไม่เคย
Wow.
เพลงดังใน
ไม่เคยฟัง
TikTok จือบอก้านตอง
<laughs>
ไม่บอกเธอ
Change, can you can change? You can change another
นี่ค่ะ
game, okay?
เอาเพลงฮิตติดชาร์ต
You need to play game.
เอื้อนเอื้อน
You play.